ครับท่าสุดท้ายใน Upper Basic นะครับ ผมขอตั้งชื่อท่าว่า Up2Down หรือ down to up นะครับ ไม่ใช่ up and down นะฮะ เป็น up to down หรือ down to up นะครับ เป็นยังไง สมมุติว่าเราจับเป็น forward grip อยู่นะครับ คือเป็น grip ปกตินั่นเองนะฮะ อันนี้คือ up อยู่นะฮะ up to down นะครับ จับ forward กลายเป็น reverse นะฮะ และอันนี้คือ reverse อยู่ใช่ไหมครับ ผมถือว่าเรียกว่าเป็น down นะฮะ down to up up to down down to up นะครับ หรือว่าเราเริ่มจากนี่เลย ขอให้จับ safe handle ตลอดนะครับ เริ่มจากreverse grip นะครับ down to up up to down down to up นะครับ วิธีการไม่ยากครับสำหรับมีดที่มีรูนะฮะ จะได้เปรียบอยู่หน่อยนะครับ เราสามารถเอานิ้วเนี่ย กดในร่องได้นะฮะร่องเท่าไหร่ก็ได้ที่จะทำให้ตรงนี้มันไม่โดนนิ้วนะฮะ คือมีระยะหน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าเข้าไปเต็มเลยแล้วติดมือไม่ได้นะฮะ เอาสักรูที่2นะฮะรูที่3ได้ไหมอันน่าจะพอได้นะครับ ถ้าเกิดมีดใครไม่มีรูก็อาศัยการหนีบเอานะฮะ กะช่วงเอาว่าให้มันพ้นร่องมือเรานะครับท่านี้ไม่มีอะไรมากครับผม up to down down to up นะครับ แล้วผมจะบอกข้อดีนะฮะเมื่อจบ แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม